นี่ครับพบกับ AmmJangCH กับรายการ FAQ รายการที่รวบรวมคำถามที่ถามบ่อยนั่นเองนะก็อยู่กับ AmmJangCH ซึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการในครั้งนี้อีกครั้งในตอนที่3นะซึ่งตอนนี้เราก็ มีแขกรับเชิญนะฮะจำนวน1 2 3 4 5 6 6ท่านนะโอเคแล้วก็จะมาแนะนำตัวทีละขั้นทีละท่านนะทีนี้
1 2 3ปล่อย
แล้วจะแนะนำตัวยังไงวะเนี่ย โอเคนะมากับคนแรกเลยนะชื่อช็อกโกล่าเองนะเป็นสมาชิกในทีม AmmJangCH เองนะสวัสดีนะเดียว
สวัสดีค่ะช็อกโกแลตเองค่ะ
โอเคนะชื่อน่ารักมากเลยนะไม่รู้วานิลาอยู่ไหนนะ
ชวนริวเคน
ตัวรองมีตังค์ก่อนเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวตั้งตัวนี้ตัวรอง
โอเคนะแล้วก็ข้างไหนวะข้างขวา ของ AmmJangCH ก็คือคุณตานะ สมาชิกในทีมเหมือนกัน สวัสดีครับเนี่ยก็ เนี่ย เจ้าเดิมของเรานะพี่สองเองนะ
ครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เซเว่นอีเลเว่น
ตึง
ตึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะแล้วก็ข้างซ้ายของ AmmJangCH นะก็คือพี่ซาเงียนมายูรินะคะ
ซาเงียนคลิปเปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยว
พี่ไม่เล่นหรอกเงียบห้อง
อุ้ยอะไรอะไรกระแทกหัวไป
อะไรวะตัวอะไร ต่อไปนะคะอีกคนนึงก็คือพี่จังนั่นเองนะทาซุเมะนะฮะ
หมี
มีไง มี
รอจังขอเตะหน้าดิ
แล้วก็คนสุดท้ายนะก็คือวิงนั่นเองนะ
สวัสดีครับผมนายวิงเวฟ
โอ้ พี่ องค์นายหน้าองค์นายเรียกว่าเขียงเลยนะ
เขียงเลย
โอเค โอเคแล้วก็จะมาเริ่มข้อแรกกันเลยแล้วกันนะข้อแรกก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าเกมนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างซึ่งเราก็จะให้แต่ละคนเนี่ยยกตัวอย่างจุดเด่นที่ คิดว่าเป็นจุดเด่นของเกมของแต่ละคนในความคิดของตัวเองนะโอเคแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่ช็อกโกแลตเลยกันนะโอเค
โอเคหนูว่า ข้อเด่นจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเรื่องอาชีพเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ทุกเมื่อ อย่างเช่นเราเล่น Ranger ทีนี้เราก็เบื่อเราอยากเล่นเป็น Hunter ก็ได้อะไรอย่างนี้ก็หนูคิดว่ามันก็เป็นจุดเด่นของเกมนี้อะค่ะก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวต่อไปเลย
ก็ชอบเกมนี้เพราะว่าตัวละครน่ารักดีนะ
<laughs>
อืม
ต้องเสียง
เฮ้ยแต่พี่ชอบเนื้อเรื่องมันนะน่าติดตามดีเออแฟนตาซีดี
อ่า ใช่ใช่หนูก็ชอบ
ใช่แต่ภาคก่อนๆแล้ว
ต่อไปก็พี่สอง
โอเค จุดเด่นนะครับอยู่ที่นมมั้งทุย โอเคครับ คือพูดถึงจุดเด่นเกมนี้นะครับ ก็คือเรื่องของแฟชั่นนะครับ มีแฟชั่นหลายแบบมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวน่ารักสาวเซ็กซี่หนุ่มเท่หนุ่มเคหนุ่มเม่หนุ่มนนนนินนี้ผู้หญิงนนนนินดีอีกเยอะแยะมากมายในสากลโลก
เฮ้ยโลลิด้วยอย่าลืม
นั่นแหละมีอีกเยอะแยะเลยครับที่ให้เราสามารถเลือกสรรที่จะ
เน้นด้วย
เราทุบพื้นแม่งเลย
แต่งตัวให้กับสาวในฝันของคุณได้นะครับ ไม่ว่าจะ อย่างผมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ จบข่าว
ต่อไปก็พี่จัง
จุดเด่นของเกมนี้
มีเขียง
สำหรับ
เขียงเกี่ยวอะไรวะ
โทษทีครับโทษทีครับ
สำหรับผมเนี่ยคือ เป็นเกมที่เน้นความสามัคคีที่ผมชอบมากต่างจากเกมอื่นๆที่พอมีเวลาอะไรนิดหน่อยๆก็จะท้า PK กันหรือไม่ก็ท้า PVP กัน PVP เหนื่อยแล้วกู
เนอทำไมต้องเนอ
ก็เกมนี้ มันเน้นสามัคคีในการลงด่านช่วยกันจัดบอสอาทิเช่นเราลงมาตรง area ไหน area หนึ่งอ่ะแล้วมี ตามปาร์ตี้อ่ะ ไปช่วยกันตี จัดบอสที่โหด ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากนะฮะ ยิ่งจากว่ามันสามัคคีแล้วแอมหยุดเถอะขอร้อง
ยืนขึ้นเลยเอาหาย
ยืนขึ้น
ยืนขึ้นเลย
ตัวต่อยพื้นเลยเดียว
กล้าสู้เมียเหรอ
โทษครับ โทษครับ
โอเคเราก็ต่อไปก็คุณตานะคือ
เราตอบจนตัวเปื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ เกมนี้ก็คือจุดเด่นของเกมนี้ก็คือจะไม่มีระบบ PVP นั่นคือข้อเสียของเกมนี้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่า เกมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีระบบ PVP แต่ว่าถ้าเกิดมีก็มหาซวยเลยค่ะ เพราะว่ามีสองอาชีพโคตรโกงนะคะ
รู้สึกว่าจะอยู่ทางซ้ายนะฮะอาชีพนั้น
นั่นสินะทางซ้ายมือของเขานะ
อ่ะ แล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมไม่ spoil นะครับอ้าว
อ้าว เซ็นเซอร์แป๊บเซ็นเซอร์แป๊บเซ็นเซอร์แป๊บทันปะวะเซ็นเซอร์แป๊บ ไม่ทันละ อุ๊บ
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
ภาพหล่น
ภาพหล่นโอเคต่อไปก็ขอบคุณทุกคนที่ตอบข้อนี้แล้วก็มาเริ่มข้อ2กันเลยนะซึ่งข้อนี้นี่ อาชีพไหนเล่นง่ายที่สุด ตอบพร้อมกันเลย นั่นก็คือ
อ้าวทุกคนตอบพร้อมกัน1 2 3
Hunter
Hunter
เอาละครับคำตอบง่ายๆนะครับทำไม
เอาไปเลยโค้ชจากเรดบู
รู้สึกดี
ถึงเป็นอาชีพ hunter นะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าพื้นฐานที่สุดของเกมนี้แล้วก็คือใช้อาวุธประชิดตั้งแต่ดาบหอก Wild Lance และ Gunslash ซึ่งและก็มีความหลากหลายในมีความหลากหลายมากคือ จะได้เป็นสายบู๊ก็ได้หรือจะเป็นสาย support เอ้ยไม่ใช่สายแท้งก็ได้แล้วแต่ความชอบของตัวเองเลยครับอาชีพนี้ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่เล่นง่ายอาชีพหนึ่งเลยครับจบข่าว
โอ้
ซึ่งอาชีพที่ว่าก็คือนี่ฮะ <laughs> วิ่งเล่นอยู่เลยก็ถือดาบมาแล้วตอนนี้ก็ <laughs> away for keyboard อยู่หรือเปล่าวะ
อืม
อ๋อยังอยู่มันรู้ว่าไปแล้ว เอาทำไมแถวไม่เป็นแถวเลยล่ะ ต่อไปก็มาเริ่มข้อที่3กันเลยนะก็คือทำยังไงถึงจะเวลไวที่สุดนั่นเองนะ พี่สกิตอบ
อืม
หืม
<laughs> ไม่ต้องถึง
ก็รับ quest จาก NPC ก็ค่อยๆรับไปทีละตัวคือไม่ต้องรีบเวลมากก็ได้บางทีอะนะเออแต่ถ้าอยากเวลเร็วๆแนะนำเลย Emergency นะเขาจะมีเวลาให้30นาทีกรุณาลงไปปุ๊บกรุณาช่วยเปิดคูณ EXP นะแล้วคุณก็ลงไปตีมอนให้สะใจ อืมมอนไม่ตายก็อย่าเพิ่งเลิกตี นะ
ตรงไหนคือแบบไม่ก็อีกอย่างก็คือการฟาร์มคนฮะ12 12แล้วตรงไหนที่มีตรงไหนแบบเป็นมีตรงไหน
ใช่
quest ขึ้นนะตรงนั้นคือสุดยอดนะบางทีก็ PSE Bird นะก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะที่สามารถทำให้เลเวลตันไวหรือว่าเวลไวที่สุด
เวลเร็วมากอืม
ใช่นะ โอเคนะก็ขอบคุณพี่ซากีในการตอบข้อ3ข้อนี้นะโอเคแล้วก็จะไป ช่วงเบรกครึ่งหนึ่งนะเบรกครึ่งหนึ่งคืออะไรวะโอเคนะก็ไปช่วงพักเบรกนะสำหรับรายการนะ AmmJangCH ก็จะมาให้ สาระนิดหน่อยๆนะหรือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ รู้สึกว่ารกหน้าจอเหลือเกินนะกับการที่มี unit ติดแขนติดขาติดหลังอะไรไม่รู้รกไปหมดนะก็ AmmJangCH ก็จะมาบอกวิธีการซ่อน unit นั่นเองนะซึ่งวิธีการซ่อน unit ง่ายๆเลยนะคะก็คือกด I ขึ้นมาก็จะเป็นการเปิดหน้าต่างนะก็จะมีเป็นช่อง item ต่างๆตรงนี้ก็มาตรงแผนก unit นะตรงนี้ก็คือ unit ที่เรากำลังใส่อยู่นะให้เรากดที่คลิกซ้ายนะแล้วก็มาตรงนี้คำว่าซ่อน นี่ฮะ unit ก็ จะซ่อน รูปของมันไว้แต่ว่าผลก็ยังเกิดอยู่ก็เหมือนกันว่าการซ่อนเอาไว้นั่นเองซ่อนไว้เลยแต่ถ้าใครไม่อยากซ่อนแล้วก็
ระวังหาไม่เจอนะ
<laughs> น่าเล่นมุกแล้วสำหรับคนที่ ไม่อยากซ่อนนะก็กดแสดงอะโอเคทีนี้ก็แสดงแล้ว ทีนี้ก็สามารถแต่งสวยแต่งหล่อได้โดยไม่มี unit มาขัดขวางความสวยความหล่อได้แล้วนะทีนี้ก็ ไปช่วงที่2กันเลยนะคะ ต่อไปนะในข้อที่4นะก็คือมี skill อย่างไรนะเราจะให้ข้อนี้เนี่ยพี่สองคนตอบนะคะนะคะ
เป็น skill ยังไงน่ะเหรอครับ ก็
หนึ่ง
ไม่ใช่แล้วครับ
แดงเอามาหิตมาเลย
การ re skill ครับเหมือนโอเคครับก็คือมีข้อหนึ่งคือ
แดง
รู้สึกว่ามันจะมีอย่างหนึ่งคือ skill ได้รับบัตร re skill ฟรีใช่ไหมเท่าที่จำได้
อ่า
ใช่ใช่
แจกให้ฟรีๆเซิร์ฟ
ใช่มีแต่ว่าประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีนะครับซึ่ง
อืม
ในการจะ re skill นะครับจะต้องใช้เงิน10,000 cash อย่างที่ พี่เคยบอกผมก่อนหน้านั้นนะครับ
100 บาทปะ
100 บาทครับ
100 ครับ
เออ100 บาท
นั่นแหละครับวิธีการ นะครับนั่นแหละการ re skill นะครับจบข่าว
โอเคแล้วต่อไปก็เป็นข้อที่ห้านั่นก็คือ เออต่อไปในข้อห้านั่นก็คือวิธีการ up skill ของเกมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งข้อนี้เนี่ยจะให้ พี่สองคนตอบเช่นเคย
โอ้ยโอเคครับการ up skill นะครับมันจะมี up skill อยู่2อย่างนะครับถ้าพูดกันวงกว้างครับก็มี up Photon Move หรือ Photon Art หรือและก็กับการ up skill
เป็นวงแคบ
ประจำครับ up skill ประจำคลาสนะครับข้อแรกเลยครับการอัปเกรด skill ที่เราใช้ในการต่อสู้นะครับเราต้องเก็บแผ่นซีดีนะครับแผ่นซีดีนั้นจะชื่ออะไรก็ตามสมมุติว่า Sonic Arrow ของสายของ Hunter ใช่ไหมครับพอเก็บมาแล้วถ้าหากว่าเราไม่สามารถใช้ได้ก็คือ status ไม่ถึง โอเคครับก็
โอ้
แต่ถ้าหากว่าใช้ได้นะครับก็ทำการกดใช้แผ่นซีดีนั้นนั่นคือการบันทึก
โอ้
skill นั้นลงไปและเราจะสามารถใช้มันได้ทันทีในการติดตั้งเวลาใช้นะครับต่อไปพูดถึง skill ประจำคลาสนะครับก็จะเป็นพวก skill ที่เสริมการโจมตีเช่น buff หรือเสริมพลังป้องกัน ประมาณนั้นนะครับการ buff ก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันไปอย่างเช่นตีแรงขึ้นพลังป้องกันลดลงหรือพลังป้องกันเพิ่มขึ้นแต่พลังโจมตีลดลงเช่นเดียวกันครับเพราะงั้นการ up skill ก็คือ up skill ประจำคลาสถือว่าสำคัญมากครับก็คือ Passive กับ Active ถือว่ามีความสำคัญในการเล่นเกมนี้มากเลยเพราะว่าจะเป็นตัววัดผลในการ วัดผลในการต่อสู้กับศัตรูเลยครับ จบข่าว
ผลเลยถ้ามันผิดนะ
โอเคนะก็ขอบคุณพี่สองนะที่ได้มาตอบในข้อห้านี้นะก็โอเคแล้วต่อไปก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคือมักสามารถทำประโยชน์อะไรให้แก่ผู้เล่นได้บ้างนะฮะโอเคเราจะให้ สามคนผู้เชี่ยวชาญเรื่อง PSO ในการตอบข้อนี้นะคะโอเคแล้วจีนี้ได้ตอบเลยแล้วกันนะคะ
กระเดะมาก
โอเค โอเคนะครับก็ <coughs> ใครก่อนแล้วครับ
จะเธอ
ก็มึงก่อนแล้วครับ
โอเคครับ โอเคครับมักก็เหมือนกับ7-Eleven นะครับ
เกี่ยวปะ
level up เลยทีเดียว
ก็คืออย่างนี้ครับทำไมมันเหมือนเซเว่นเพราะว่ามันช่วยเราได้ไงครับ ก็คือข้อหนึ่งเลยคือในตัวมันอ่ะถ้าเราให้มันกิน device อะไรบางอย่างลงไป เช่น HP Restore หรือ Revive หรือ PP Restore อย่างเงี้ยก็จะช่วยแบบอะไรอ่ะอย่างเช่นว่าโดนโจมตีใช่ไหมล่ะมันก็จะเพิ่มเลือดให้เรา หรือถ้าเราตายแล้วมันก็อาจจะชุบให้เรา หรือ PP หมดมันก็จะเพิ่ม PP ให้เราจนเต็มเปี่ยมนั่นเองครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของมันอย่างหนึ่งนะแล้ว
จะโดน ไฟฟ้าผ่ากัน
ต่อไปก็พี่จัง
<laughs>
お日様ぽかぽか寝転んで、お布団ふかふか、昼寝日和、宿題だったら終わったし、誰にもお邪魔はさせないの。